สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนจังหวะคาลิปโซนะฮะซึ่งคาลิปโซเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นจังหวะที่แบบว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นเห็นไหมครับ เป็นการดีดแบบเขบ็ตหนึ่งชั้นนะฮะ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น แล้วเราก็เล่นให้มันต่อเนื่องไป ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ส่วนเพลงที่เราจะมาใช้ก็คือเพลงไฟไฟไฟนะครับ เพลงไฟไฟเนี่ยมันก็จะเป็นคอร์ดที่อยู่ในคีย์ F นะฮะ ใช้ 1625 ในคีย์ F ก็คือ F 1 ใช่ไหมครับ 6 ก็จะเป็น D minor 2 ก็ G minor แล้วก็ 5 ก็เป็น C7 นะครับ สิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือคอร์ด C7 เนาะ คราวนี้เรามาดูคอร์ด F นะฮะ F เนี่ยจับได้อยู่ 2 แบบนะฮะ ก็คือ F เนี่ยที่เราเคยกดใน 4 สายเหมือนเดิมเลยครับ เล่น 4 สายนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราคิดว่าเราเก่งแล้ว เราทาบก็ได้นะฮะ แต่ผมยังไม่ได้สอนทาบเนาะ แต่ถ้าอยากจะลองทาบก็ลองดูนะครับ ทาบเฟตที่ 1 ทั้งหมดเลยนะครับ นิ้วกลางอยู่ที่สาย 3 นิ้วนางอยู่ที่สาย 5 เฟต3 นิ้วก้อยก็อยู่ที่สาย4 เฟต3นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราทำได้นะ ถ้าเลื่อนไปมันก็เป็น F sharp F sharp เป็น G G sharp อย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้เหมือนกัน ถ้าทำได้นะครับ อ่ะ ต่อไป D minor รู้อยู่แล้วนะฮะ เราเรียนมาสักพักแล้ว แล้วต่อไปนะฮะ G minor G minor ก็จะเป็นทาบ3สายตรงนี้นะฮะ เฟต3 นิ้วนางอยู่ที่สาย 4 นะครับ เฟตที่5แต่คราวนี้มันก็จะมีอันหนึ่งก็คือทาบใช่ไหม6สายก็คือถ้าเราทำได้เนาะ ทาบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดมันเหมือนกับ F เนี่ยนะครับ เหมือน F เนี่ยเลื่อนมาที่เฟต3ใช่ไหม แล้วเราเอานิ้วกลางออกปุ๊บ มันก็เป็น G minor ละ ทางเดียวกันนะฮะ ถ้าเราเล่นตรงที่ F ตรงเนี้ย แล้วเราเอานิ้วกลางออกมันก็เป็น F minor ครับ แค่นั้นเอง F sharp minor ก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะฮะ เฟตที่ 2 เห็นไหมครับนะฮะ แล้วแต่ครับว่าเราจะจับ G minor แบบ4สายหรือแบบ 6 สายเนาะ ถ้าจับแบบ 4 สายก็ดีดแบบ 4 สายนะครับ เอาตามที่ถนัดเนาะ ส่วนคราวนี้มา C7 เนี่ยนะครับ C7 ผมมีให้เลือก2 option เนาะ อันนี้ผมไม่ได้เขียนไว้ในเว็บไซต์ก็คือว่าเหมือน B7 เลยเติมนิ้วก้อยไปข้างล่างเห็นไหมแค่นี้ดีด 4 สายนะฮะ มันจะเป็น C7 ละนะครับ เหมือน B7 ที่เรากดตรงเนี้ยใช่ไหมแต่เรามาเล่นเป็น C7 นะครับ ขึ้นมาที่เฟส3หรือจะเล่นอย่างนี้ก็ได้กดเหมือน C ใช่ไหม แล้วก็เอานิ้วก้อยมาวางไว้ที่สาย 3 เฟสที่ 3 เห็นไหมครับ มันจะอยู่ใต้นิ้วนางพอดีเลยเนาะ ก็จะมี F D minor G minor และ C7 นะครับ หรือว่าจะจดอย่างนี้ก็ได้นะ C7 อย่างนี้ก็ได้ พอเรากด G minor ปุ๊บ เราก็เติมนิ้วก้อยเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ตามความถนัดเนาะ คราวนี้ผมจะมาดีดเพลงไฟไฟไฟด้วยจังหวะคาลิปโซให้เรานะฮะ ไฟ ไฟไฟขององค์พระเจ้า ลอยลงมาเหนือพวกเรา คริสเตียนไม่ซึมซบเซา มาพวกเราร้องเพลง ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟลงมา ขอ องค์พระเยซูเจ้าประทานไฟในใจข้า มันจะมีตรงชุดหนึ่งที่ G minor เปลี่ยนเป็น C เร็วๆนะฮะ มันแล้วแต่เราจะดีดลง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 อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลงลงขึ้น แต่พอขึ้นปุ๊บมันต้องเปลี่ยนคอร์ดเลย ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น อันนี้เราต้องไปฝึกซ้ำๆหน่อยๆนะฮะ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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  อันนี้จะค่อนข้างยากนะฮะ ซึ่งถ้าเราจับ C7 ไม่ได้นะครับ อนุโลมให้จับ C ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเนาะอย่างนั้นก็คือเล่นให้จบเพลงไปก่อนแล้วกันนะฮะ หรือถ้าเราเล่นอย่างนี้ได้ยิ่งดีเลย ผมจะชอบถนัดอย่างนี้มากกว่านะฮะ G minor เต็มใช่ไหมแล้วมา C7 อย่างเงี้ย อันนี้คือผมจะถนัดกว่านะครับ เห็นไหมลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นนะฮะ ไอ้แบบนี้เอาไว้ใช้เวลาที่เปลี่ยนคอร์ดเร็วๆนะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับ หรืออยากจะเรียนต่อนะฮะ ก็ไปดูวิดีโอก่อนหน้าได้นะครับ แล้วก็หรือไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ที่ผมได้จัดเรียงเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ใน Comment นะฮะ เราก็ไปคลิกเข้าลิงก์ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ Subscribe ให้กับคนที่ต้องการจะเรียนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนเรียนฟรีนะครับผม ขอบคุณครับ